การหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ที่กำหนดด้วยกราฟ ที่ผ่านมาเราหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปบอกเงื่อนไข แต่ครั้งนี้เราจะมาหาโดเมนและเรนจ์ความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปของกราฟนะครับ ตัวอย่างที่ สิบ จงหาโดเมนและเรนจ์ของกราฟความสัมพันธ์ต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง กราฟเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โค้งๆกราฟคือตัวเส้นสีฟ้าๆนะครับ ส่วนไอ้ตัวดำๆเนี่ยสองอันเนี่ยเราจะเรียกว่าแกนนะครับ ส่วนตัวนี้เราจะเรียกว่ากราฟอ่ามาดูตัวแรกนะครับก็คือโดเมน ให้เป็นโดเมนของความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง แล้วกัน ก็คือค่า x ถูกต้องไหมครับ โดเมนก็คือค่าของ x เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกราฟเทียบกับแกน x กราฟเนี่ยตัวสีฟ้าๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเริ่มจากตรงนี้ เราก็แค่ลากลงมาว่ามันตรงกับแกน x ที่ตรงไหน จะเห็นว่ามันตรงกับแกน x ที่จุดศูนย์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นโดเมนเนี่ยมันก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจุดทึบด้วย แปลว่ามันรวมศูนย์ไปด้วยนะครับ นี่คือแกน x นะ เราเราอย่าไปดูแกน y นะ ดูแค่แกน x ว่ากราฟเนี่ยมันคลุมแกน x ตรงที่จุดไหนนะครับ ก็คือมากกว่าเท่ากับศูนย์แน่นอน เพราะอะไร เพราะกราฟมันไปฝั่งขวา ฝั่งขวาคือมากขึ้น ถูกต้องไหมครับ กราฟสีฟ้าๆไปทางขวา ไปถึงไหน บนแกน x กราฟสีฟ้าๆมันไปถึงเลขหก เพราะฉะนั้นโดเมนก็คือ x มากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับหก หรืออยู่ในช่วง ศูนย์ถึงหก นั่นเองนะครับ นี่คือโดเมน ต่อไป range range ก็พิจารณาที่แกน y ก็คือแกนแนวตั้งเนี้ยนะครับ แกนแนวตั้ง จะสังเกตว่ากราฟสีฟ้าๆถ้าเปรียบเทียบตามแนวตั้งคือมันเริ่มจากลบหกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มันมันคุมแกนไปเรื่อยคุมแกนคุมแกนคุมแกนไปเรื่อยจนถึงหก เพราะฉะนั้น range ก็คือเท่ากับเซตของ y โดยที่ y มากกว่าเท่ากับลบหกน้อยกว่าหรือเท่ากับหกนั่นเองหรือถ้าเขียนเป็นช่วงก็คือช่วงจากลบหกถึงหกโอเคไหมครับ ต่อไปไปดูข้อสอง ข้อสองก็หาโดเมนก่อน โดเมนของความสัมพันธ์ อาร์ สอง แล้วกัน เท่ากับเซตของ x โดยที่อ่ะมาดูแกน x ดูกราฟเส้นสีฟ้าจุดซ้ายสุดมันตกที่อะไรครับลบสองแปลว่าน้อยสุดของค่า x ก็คือลบสองไปเรื่อยจนถึงไหนครับ ถึงสองแต่บังเอิญมันเป็นจุดโปร่ง จุดโปร่งนี่แปลว่าไม่รวมเลขสอง การไม่รวมเลขสองเราก็เขียนเป็นแบบนี้นะครับ น้อยสุดก็คือ มากกว่าเท่ากับลบสองทำไมถึงมีเท่ากับเพราะมันเป็นจุดทึบ ต่อไปฝั่งขวาก็คือน้อยกว่าสองไม่มีเท่ากับนะครับเพราะมันเป็นจุดโปร่ง หรือเขียนเป็นช่วงก็คือจากช่วงปิดลบสองถึงช่วงเปิดสอง range ของความสัมพันธ์ก็คือเซตของ y โดยที่อ่ะมาดูแกน y ครับ ต่ำสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดก็คือศูนย์ถูกต้องไหมครับต่ำสุดคือศูนย์ ขึ้นไปถึงไหนขึ้นไปถึงหก เพราะฉะนั้น y มากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับหก นะครับเท่ากับเพราะว่ามันเป็นจุดทึบเห็นไหมศูนย์มันก็ทับถึงศูนย์พอดีก็เลยเป็นเท่ากับหรือถ้าเขียนเป็นช่วงก็คือ ศูนย์ หกนะครับช่วงปิดศูนย์ หก ต่อไปข้อที่สามข้อที่สามเนี่ยจะสังเกตกราฟมันไม่เหมือนกับข้อหนึ่งข้อสองก็คือมันมีอะไรมันมีลูกศร การที่มีลูกศรแปลว่ากราฟมันต่อไปอีกได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด นะครับอ่ะมาพิจารณาที่โดเมนก่อน โดเมนของความสัมพันธ์ที่สาม ก็เท่ากับ เซตของ x โดยที่อ่ะมาดู x สิฝั่งซ้ายมันเริ่มจากไหนอ่ะสังเกตว่ามันไม่ได้เริ่มจาก จุดที่ชัดเจนก็หมายความว่ามันเริ่มจากอะไรก็ไม่รู้จากฝั่งซ้ายไปจนถึงฝั่งขวาฝั่งขวากราฟมันคุมแกน x ไปถึงไหนล่ะมันคุมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น มันก็คือเริ่มจากลบ infinity ถึงไหนครับ ถึง infinity นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราจะเขียนช่วง x เราอาจจะเขียนเป็น x มากกว่าลบ infinity น้อยกว่า infinity อ่าแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเราเขียนเป็นช่วงก็คืออะไร ลบ infinity ถึง infinity เป็นช่วงเปิดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทางเนี้ยมันไปเรื่อยๆฝั่งขวาก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็น infinity กับลบ infinity ต่อไปไปดู range เซตของ y โดยที่มาดูซิ y เนี่ยสังเกตว่ามันต่ำสุดก็คือลบสี่อันนี้ต่ำสุด แปลว่า y มันเริ่มจากลบสี่แล้วขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่เพราะกราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ไปถึงไหนครับ ถึง infinity เขียนแบบนี้ นะครับหรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ เราเขียนเฉพาะตรงนี้ก็ได้ นะครับลบสี่น้อยกว่าเท่ากับ y หรือ y มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่แค่นี้ก็ได้ นะครับ เพราะมากกว่าเท่ากับลบสี่ก็คือมากกว่าไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง หรือจะเขียนแบบเป็น infinity แบบนี้ก็ได้ก็จะเขียนเป็นช่วงได้ง่ายก็คือช่วง ปิดลบสี่ไปถึง infinity นะครับ โอเค